สวัสดีครับ ผมโค้ชอิดนะครับ ประจำช็อป GPU HUB นะครับ แล้วนี่ก็คือแลบของผมนะครับ ในการใช้ทำการปรุงสูตรนะครับ หรือเรียกว่า overclocking นะครับ ในการจูนการ์ดจอแต่ละใบนะครับ ให้มีแรงขุดได้สูงขึ้นกว่าค่ามาตรฐานนะครับ ร้านของเรานะครับมีวิธีการดำเนินการที่ค่อนข้างที่จะเป็นมืออาชีพ เนื่องจากว่าเราอยู่ในอุตสาหกรรมการประกอบคอมขายนะครับ มากกว่า ยี่สิบห้า ปีครับ เริ่มต้นจากที่พันทิพย์พลาซ่า แล้วก็ได้ย้ายออกมาตั้งบริษัทส่วนตัวอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วณปัจจุบันนี้ก็ยังคงดำเนินการทางด้านของ ไอ ที อยู่ครับ และส่วนต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ หรือ Service Line ที่ผมเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือการประกอบ rig นะครับ หรือเครื่องขุดเหรียญดิจิทัลนะครับ ทำไมถึงเรียกว่าเครื่องขุดเหรียญนะครับทำไมต้องขุด ขุดแล้วได้เงินจริงไหม อันนี้เป็นคำถามที่หลาย ๆ คนนะครับ สงสัยแล้วก็อยากรู้มากๆครับ ผมตอบเลยครับ จริงครับ หน้าที่หลักของเครื่องขุดเหรียญดิจิตอลนะครับ มีหน้าที่คือเป็นตัวกลางในการยืนยันการโอนเงินระหว่างกระเป๋าสองใบครับ นั่นก็คือว่า กระเป๋าที่หนึ่งโอนไปกระเป๋าที่สองนะครับเขาจะมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้น ผู้ที่ทำหน้าที่ขุดหรือเป็นเจ้าของเครื่องขุดนั้นจะสามารถที่จะได้เงินรางวัลนะครับ หรือค่าธรรมเนียมเป็นค่าตอบแทนในการขุดในแต่ละครั้ง นั่นจึงเรียกว่า เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ เหรียญทุกชนิดทุกวันนี้นะครับ ในการโอนเหรียญจะต้องเสียค่าธรรมเนียมทั้งสิ้นนะครับทำให้อาชีพในการเป็นตัวกลางเข้าไป confirm การโอนเหรียญ ยังคงอยู่แล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นจริงตลอดไปครับ